การเงินเราจะหาได้คล่องขึ้น แต่รายจ่ายเราก็ยังเยอะเหมือนเดิม จะทำให้ทั้งได้มาและหมดไป หรือเขาเรียกว่าการหมุนเงินนั่นเอง ก็ต้องระมัดระวังและวางแผนในเรื่องของการเงินให้เป็นอย่างดี อาจจะทำให้คุณมีเรื่องกังวลใจหรือเรื่องทุกข์ใจเกิดขึ้นได้บ้าง การเพิ่มทุนหรือการที่เราจะลงทุนใดๆก็แล้วแต่ในเรื่องของความเสี่ยงก็อาจจะเป็นไปได้
อาจารย์ต้องสวัสดีปีใหม่นะครับสำหรับดวงของคนที่เกิดทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีในช่วงของปีใหม่นี้หรือเดือนมกราคมนี้ซึ่งเป็นเดือนแรกของศักราชใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับการที่ดวงดาวได้โยกย้ายเปลี่ยนราศีดวงของทุกๆคนทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างการที่เราจะรู้ในเรื่องของลัคนาราศีเกิดเราจะต้องทราบในเรื่องของวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดของเราอย่างละเอียดเพื่อที่จะรู้ในเรื่องของดวงดาวที่โยกย้ายไปในแต่ละเดือนว่าดวงของเรานั้นจะขึ้นหรือลงหรือเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนบ้างนะครับการที่ดวงดาวได้โยกย้ายแบบนี้จะส่งผลและมีอิทธิพลกับทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีอย่างไรบ้างนะครับ
คลิปนี้นะครับเป็นคลิปสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์เป็นดวงประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การที่ดวงดาวได้โยกย้ายเปลี่ยนราศีจะส่งผลและมีอิทธิพลอย่างไรบ้างสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์นะครับเรามาดูดาวดวงแรกนั่นคือดาวพระอาทิตย์นะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวแห่งการเป็นผู้นำดาวแห่งนักคิดนักวางแผนที่เป็นระบบระเบียบที่ดีหรือมีกฎเกณฑ์ในชีวิตค่อนข้างเยอะและสูงมากๆการที่ดาวพระอาทิตย์เดินในช่วงของเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเรามาดูดาวดวงแรกที่โยกย้ายเปลี่ยนราศีนะครับนั่นคือดาวพระพุธดาวพระพุธในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่เก้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพระพุธอยู่ในลัคนาราศีพิจิกการที่ดาวพระพุธอยู่ในลัคนาราศีพิจิกแบบนี้ดาวพระพุธซึ่งเป็นภพเรือนการเงินนะครับดาวพระพุธอยู่ในราศีพิจิกอยู่ในภพเรือนพันธุแปลว่าครอบครัวตัวของคุณเองนั้นอาจจะต้องมีรายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัวเกิดขึ้นในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่เก้านะครับดาวพระพุธจะย้ายอีกครั้งหนึ่งก็คือวันที่เก้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีย้ายเข้าสู่ราศีธนูนะครับตรงราศีธนูนั้นเป็นภพเรือนปุตตะการที่ดาวพระพุธย้ายเข้าสู่ราศีธนูในภพเรือนปุตตะก็ยังมีรายจ่ายเกี่ยวกับบุตรหลานเกิดขึ้นแล้วดาวพระพุธนั้นเดินไม่แข็งแรงได้ตำแหน่งเป็นประอยู่ในราศีธนูด้วยอาจจะส่งผลทำให้ในเรื่องของการหมุนเงินยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นกันหรืออาจจะมีเรื่องของรายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัวบุตรหลานบริวารอะไรเยอะแยะมากมายอาจจะเกิดขึ้นก็ต้องระมัดระวังและวางแผนในเรื่องของการเงินให้เป็นอย่างดีในช่วงของหลังวันที่เก้ามกราคมเป็นต้นไปนะครับดาวอีกดวงหนึ่งคือดาวพระอาทิตย์นะครับดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวนะครับดาวพระอาทิตย์จะอยู่ในราศีธนูตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามกราคม สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในตำแหน่งตรงนั้นเป็นตำแหน่งปุตตะ คุณอาจจะมีในเรื่องของความคิดมันสมองสติปัญญาเกิดขึ้น แล้วก็อาจจะมีบริวารที่คอยช่วยเหลือได้บ้าง และดาวพระอาทิตย์ไปส่งผลตรงนั้นในภพเรือนปุตตะก็อาจจะทำให้ตัวของคุณนั้นมีความคิดเยอะขึ้น วางแผนได้ดีขึ้น เพราะว่าเจ้าของเรือนตรงนั้นคือดาวพฤหัสนะครับ ดาวพระอาทิตย์จะย้ายอีกครั้งหนึ่งในวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเวลา สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีได้ตำแหน่งจุลจักร ทีนี้ดาวพระอาทิตย์ย้ายเข้าสู่เรือนอริตรงนี้ก็อาจจะทำให้ตัวของคุณเองนั้นเกิดปัญหาอยู่บ้างในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับ เพราะดาวพระอาทิตย์ย้ายไปอยู่ในเรือนที่เสียก็อาจจะส่งผลค่อนข้างไม่ดี อาจจะทำให้คุณมีเรื่องกังวลใจหรือเรื่องทุกข์ใจเกิดขึ้นได้บ้างหลังจากที่ดาวพระอาทิตย์ไปอยู่ในตำแหน่งแบบนี้นะครับ ต่อไปดาวอีกดวงหนึ่งนั่นคือดาวพระศุกร์นะครับ ดาวพระศุกร์ในช่วง หนึ่ง ถึงวันที่ ยี่สิบ นะครับ ดาวพระศุกร์อยู่ในราศีพิจิก ดาวพระศุกร์เป็นภพเรือนสหัชชะและเป็นภพเรือนกัมมะการงาน การงานไปอยู่ในเรือนแบบนี้ก็ถือว่าให้คุณ เพราะว่าเจ้าของเรือนก็คือดาวอังคาร ดาวอังคารกับดาวพระศุกร์เป็นดาวคู่มิตรกัน การงานของคุณอาจจะเกิดขึ้นในเรื่องของมีครอบครัวบุตรหลานบริวารคอยช่วยเหลือคอย support ในเรื่องของการงานได้ หรือเราอาจจะพึ่งพาคนอื่นได้ในเรื่องของการงานด้วย และดาวพระศุกร์เดินแบบนี้ก็ให้คุณในตำแหน่งที่ดีนะครับ ดาวพระศุกร์จะย้ายอีกครั้งหนึ่งในวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะย้ายในเวลาบ่ายโมงสามสิบนาทีย้ายเข้าสู่ราศีธนูในตำแหน่งตรงนี้ได้ตำแหน่งมหาจักรนะครับ ดาวพระศุกร์เดินแข็งแรงแบบนี้อาจารย์มองว่าการเพิ่มทุนหรือการที่เราจะลงทุนใดๆก็แล้วแต่ในเรื่องของความเสี่ยงก็อาจจะเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นในช่วงที่ดาวพระศุกร์ดาวการงานย้ายไปอยู่ในตำแหน่งนี้ก็แข็งแรงขึ้น ความตั้งใจในเรื่องของการทำงาน การบริหารจัดการในเรื่องของงานก็จะเริ่มดีขึ้น เพราะดาวการงานเราเดินแข็งแรงแล้วในช่วงของหลังจากวันที่ ยี่สิบ มกราคมเป็นต้นไปนะครับดาวอีกดวงหนึ่งคือดาวพระพุธซึ่งเป็นภพเรือนการเงินนะครับ ดาวพระพุธจะย้ายอีกครั้งหนึ่งเข้าสู่ราศีมังกร ทีนี้ดาวพระพุธไปอยู่ในเรือนอริ การที่ดาวพระพุธย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนอริก็จริงไปอยู่ในเรือนที่เสีย แต่ว่าไปทับดาวอาทิตย์อยู่ด้วย ก็เป็นดาวคู่มิตรกัน แล้วดาวพระพุธก็เป็นเรือนการเงิน จะย้ายในเวลาตีหนึ่งสี่สิบเจ็ดนาทีในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ดาวพระพุธไปอยู่ในตำแหน่งนั้น การเงินเราจะหาได้คล่องขึ้นครับ แต่รายจ่ายเราก็ยังเยอะเหมือนเดิม เพราะดาวพระพุธไปอยู่ในเรือนอริ แต่ไปทับดาวอาทิตย์ จะทำให้ทั้งได้มาและหมดไป หรือเขาเรียกว่าการหมุนเงินนั่นเองนะครับ นี่ก็คือดวงดาวที่โยกย้ายเปลี่ยนราศีในช่วงของเดือนมกราคม สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ครับ
การที่อาจารย์ได้ดูดวงให้แบบนี้นะครับ หรือลงคลิปดวงประจำเดือนนะครับ ซึ่งเป็นดวงโดยรวมสำหรับคนที่เกิดทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับ เป็นดวงโดยรวม การที่ดวงดาวได้โยกย้ายแบบนี้ก็จะส่งผลให้ดวงโดยรวมของแต่ละลัคนาราศีว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ หรือถ้าใครดูแล้วรู้สึกว่ายังไม่ค่อยชัดเจนมากในดวงของตัวบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับ ก็สามารถติดต่อดูดวงได้ที่เพจตัวเลขเปลี่ยนชีวิตอาจารย์คิวครับ และอยากให้อาจารย์ทำคลิปดีๆออกมาแบบนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับ เพื่อที่คุณจะได้รับดูข้อมูลในการดูดวงแต่ละเดือนอย่างละเอียดแบบนี้ทุกๆเดือนครับ ขอบคุณครับ